ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐด้วยนะคะ 30 บาทรักษาทุกที่ เปิดบริการรถรับส่งผู้ป่วยมะเร็งฟรีทั่วไทย ที่รักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูง รัฐบาลเดินหน้ายกระดับหลักประกันสุขภาพไทย ด้วยการเปิดบริการรถรับส่งฟรีสำหรับผู้ป่วยมะเร็งสิทธิบัตรทองทั่วประเทศ ให้เข้าถึงการรักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูง 3 ประเภทได้อย่างเท่าเทียมและไร้ข้อจำกัดด้านการเดินทาง สปสช. จัดรถรับส่ง ลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ป่วย เพื่อเข้ารับการรักษามะเร็งด้วย รังสีโปรตอน Proton Therapy การฝังแร่รักษาเนื้องอกในตา Eye Plaque Brachytherapy การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ Robotic Surgery ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ปัจจุบันมีให้บริการเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่เท่านั้น ที่ผ่านมาผู้ป่วยจำนวนมากต้องเผชิญอุปสรรคเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางข้ามจังหวัด ทำให้เข้าไม่ถึงการรักษาที่จำเป็น สิทธิประโยชน์นี้ไม่เพียงแค่ลดภาระค่าใช้จ่าย แต่ยังเพิ่มโอกาสในการรักษาแก่ผู้ป่วยและครอบครัว ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยอย่างแท้จริง ทั้งนี้ สปสช. ได้วางระบบการประสานงานอย่างครอบคลุม ตั้งแต่โรงพยาบาลต้นทางที่วินิจฉัยและวางแผนการรักษา ไปจนถึงการจัดรถรับส่งผู้ป่วยและญาติจากบ้านพัก เพื่อเดินทางด้วยบริการขนส่งสาธารณะหลักโดยไม่ต้องสำรองจ่าย และมีรถรับจากสถานีปลายทางส่งถึงโรงพยาบาล ครอบคลุมทั้งการเดินทางไปและกลับตลอดกระบวนการรักษา โดยระบบได้เริ่มให้บริการแล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 1330 หรือ Line ID @nhso.